ต้นนี้โตแล้ว โตไวมาก สวยมาก นี่ห่อเงินห่อทอง แทงยอดใหม่เร็วมากทุกคน 3 ยอดเลย ฮกหลง เร็วมาก คอฟฟี่ครับ สวยแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ปุ้ยมาดูอัปเดตของต้นไม้กันนะคะ ของบอนสีนะคะ ที่เราอะค่ะได้เอาวันก่อนเนาะ เมื่อสัก2วันที่แล้วเนี่ย 3 วันที่แล้วเนาะ เราเพิ่มโดยการใช้น้ำมะนาวบีบลงไปนะคะ แล้วก็มีใส่ผงชูรสนะคะ ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ EM นะคะ จุลินทรีย์ EM เข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ต้นไม้ มาดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าเนี่ยค่ะ คือต้นงอกเร็วมาก เรียกว่าออกลูกเยอะมากนะคะ แล้วไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะ โตเร็วนะคะ แล้วก็แตกกอเร็วมากเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู วันนี้เราจะมาทำนี่ค่ะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ เรามารู้จักนะคะ นี่บอนสีนกกระทา ใช่ไหม อ้าว ดูซิว่าใช่ไหม ใช่ จะมีความสับสนกับลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ นี่เป็นบอนสีนกกระทาค่ะ ต้นนี้นี่ปุ้ยเลี้ยงไว้ประมาณน่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ เลี้ยงเขามานานพอสมควร แล้วก็ที่เห็นปัญหาบ่อยๆ ก็จะมีนี่ค่ะ แบบนี้ที่จะเจอนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาโดนกินใบนะคะ แบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ปุ้ยก็ถ้าเป็นใบแก่แล้วเนี่ย ปุ้ยก็จะตัดเขาออกไปนะคะ เพื่อให้สารอาหารน่ะมันสามารถไปช่วยใบใหม่ได้นะคะ เลี้ยงใบใหม่แล้วก็จะขึ้นใบใหม่ได้ อันนี้คือใบแก่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของต้นกันค่ะ บอนสีนกกระทานะคะ อันนี้ที่เราเห็นแบบชัดๆเลยว่าที่วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยบอกว่าบอนสีก็จะแบบมีความชุ่มชื้นนะคะ นี่ลักษณะของใบค่ะ ค่ะ สีนะคะกะลายลวดลายของเขาเนี่ย เห็นไหมคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ออกสี ไม่ใช่ขาวนะ แต่จริงๆมันคือออกแบบชมพู ขาวนิดหน่อยผสมขาวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงลายเขาเรียกว่าลายใบนะคะ เขาเรียกว่ากระดูกเนาะ กระดูกของบอนสีที่เขาเรียกกัน ก็จะออกเป็นสีชมพูเลยนะคะ นี่คือใบที่ ค่อนข้าง แข็งแรงแล้วนะคะ นี่คือเขาแข็งแรงแล้วเรียกว่าแข็งแรงดี แล้วก็มาดูว่าก้านค่ะ นี่คือลักษณะของก้านเขา ก้านจะมีออกสี คือเขาจะสลับกันนะคะ ดำกับขาว ดำกับเขียวสลับกันนิดนึง เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เขียวฝั่งนั้นดำนะคะ แล้วมาดูลูกกัน อันนี้ปุ้ยไม่ได้ใช้วิธีการผ่าหัวนะคะ ปุ้ยแยกเนาะ โดยส่วนใหญ่ปุ้ยจะแยกเป็น พอเป็นกระถางใหญ่ปุ้ยก็จะแยกออกมา เป็นลูกเล็กๆเขาอะค่ะ อย่างเงี้ยเขามีลูกใช่ไหม ปุ้ยก็จะแยกออกมา มันก็เลย เขาก็จะแข็งแรงเร็วกว่าเนาะ การปลูกแบบ นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นลูกของบอนสีนกกระทาค่ะ ลักษณะของใบนะคะ ลักษณะของใบ เนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเนาะแบบนี้เลยนะคะ สีขาวๆนี่คือใบที่เกิดใหม่ ขาวเนาะ แล้วก็กระดูกเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แต่มาดูใบที่เป็นใบ แก่แล้วนะคะ โตแล้ว กระดูกเนี่ยก็จะเป็น สีชมพูเข้มขึ้น แต่ว่าตรงสีที่ตอนเล็กๆเนี่ยเขาเป็นสีขาวอย่างเดียวเนี่ยเขาเป็นขาวชมพูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็บอนสีนกกระทาค่ะ เลี้ยงยากไหม ไม่ยากค่ะ เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ สวยด้วยนะคะ ฟอร์มก็สวย ก็ฟอร์มกอสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมา วันนี้ปุ้ยจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางน้องนะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ วันนี้ ปุ้ยจะเปลี่ยนกระถางให้กับ นกกระทาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมต้นไม้แล้วเนี่ย คือปุ้ยเตรียมดินมาแล้วนะคะ ดินนี้ก็จะเป็น ดิน คือปุ้ยใส่มาในกระถางแล้วเรียบร้อย ดินเขาเป็นดิน ดินปลูกนะคะ แล้วก็ผสมเพอร์ไลท์นะคะ ปุ้ยผสมเพอร์ไลท์ด้วย นะคะ พอดีปุ้ยมีเพอร์ไลท์เยอะ ปุ้ยก็เลยเอาเพอร์ไลท์มาผสม แล้วก็มีกากมะพร้าว ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว เดี๋ยวเราใส่ต้นเก่าเราก่อน เดี๋ยวเราเอาดินใส่แล้วเนาะกระถางเราได้แล้ว ทีนี้ เราเอาดินนี้ออกก่อนมันเยอะไป คือจริงๆปุ้ยจะบอกว่าการปลูกต้นไม้นะคะ มัน ก็พยายามอย่าทำอะไรให้มันยากเนาะ คือเรียนเราใช้อย่าง ที่บ้านเนี่ยเป็นคือปลูกเยอะมาก เรียกว่าตั้งแต่สมุนไพรยันแบบ ข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะอ่ะ คุณอาก็มีคุณอาท่านปลูกต้นปลูกเยอะนะคะ ท่านแบบว่า คือคุณอาจะเป็นเรียกว่าเป็นปรมาจารย์เลยค่ะ ที่แบบปลูกแบบ ปลูกเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่มีต้นไหนไม่เกิดอ่ะ <laughs> คือประมาณว่าเลี้ยงจนแบบว่ามันเกิดอะไรประมาณนี้นะคะ เลี้ยงคือเรียกก็เลยว่าอย่างทุกบ้านทั้งบ้านเนี่ยที่บ้านนะคะ ก็จะมีความแบบว่า ต้นไหนอ่ะที่แบบว่า ที่ว่าแบบไม่มีอ่ะมาดูที่นี่แม้กระทั่งพลูคาวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่บ้านมี นะพวกสโหนต้นสโหนผักสโหนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีนะคะ <laughs> เรียกว่าทั้งหมด อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาใส่กระถางแล้วปุ้ยไม่ได้เอาดินออกนะคะปุ้ยจะใส่หน่อไปอย่างนี้เลย นะคะ แต่ว่า เราจะมีสารอาหารเพิ่มใหม่ไอ้นี่ให้เขานะคะ คือพยายาม เลี้ยงให้แบบ ให้ธรรมดาที่สุดเนาะ บางทีเราใช้อะไรแบบที่มัน แบบเราไม่รู้จักอ่ะ คือโดยปกติอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ เวลาเราทำอะไรก็ตามเนาะ มีแบบดินนู่นนี่นั่นอะไร เขาก็ต้องมีการวิจัย แล้วก็ให้แบบ ว่าเฮ้ย อันนี้มันใช้แทนดินได้นะ แต่ถ้าในความเป็นจริงอ่ะ ต้นไม้อ่ะอยู่รอดได้เพราะดิน แล้วดูที่ว่าชนิดของการ เราก็ต้องดูว่าเราเลี้ยงเขา แล้วแบบเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันก็คือการใส่ใจนั่นแหละ อันนี้ก็แค่นี้นะคะ แค่เปลี่ยนแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบเพื่อนๆก็อาจจะรดน้ำนะ แต่วันนี้ปุ้ยจะไม่รดน้ำเพราะว่าเขาเย็นแล้วนะคะ เขาไอเยอะแล้วนะคะ นี่ก็เปลี่ยนจากกระถาง เล็กๆนะคะ เป็นกระถางใหญ่นะคะ เขาก็โตขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนกระถางง่ายๆ บอกได้เลยว่า คือเลี้ยงอะไรก็ช่าง คือพยายามอย่าแบบ อย่าเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย พอเยอะมากอ่ะ เราก็หนึ่งต้องเสียเงินซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซื้อของเยอะมาก คือถ้าเราไม่ใช่คนที่แบบซื้อต้นไม้ เพาะต้นไม้มาเลี้ยงอะไรประมาณ มาปลูกมาขาย มาการเรียนรู้กับการอยู่กับต้นไม้อ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่เยอะอะค่ะ ไม่ได้แบบอะไรที่แบบเอาต้นนู่นนี่นั่นมาหรือซื้ออะไรมาที่มันเยอะมาก เพราะว่าดังโดยปกติอะต้นไม้เนี่ยมันจะอยู่กับดินใช่ไหม มันเหมือนอย่างเราก็ดูลักษณะและก็ชนิดของดินนะคะ เพราะว่า จริงๆคือ อยู่กับต้นไม้มา เรียกว่าเป็นคนที่ชอบอยู่กับต้นไม้เนาะไม่รู้เพื่อนเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ว่าพยายามเลี้ยงโดยวิธีที่ ง่ายที่สุด แล้วคุณจะมีความสุขมากที่สุดเพราะว่าการปลูกต้นไม้ไม่ใช่การปลูกเพื่อแค่เขาโตแต่มันคือการดูแล แล้วก็ความสุขของเรานั่นแหละบางคนรักในการที่จะปลูกต้นไม้บางคนรักที่จะเลี้ยงสัตว์มันก็คือวิถีของความสุขของแต่ละคนนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะวันนี้เอามาฝากค่ะ ไปแล้วเจอกันใหม่นะคะ